นะครับผม ก็สวัสดี fc ทุกท่าน และก็เพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ ช่างกบจะพามาเช็ค บอร์ดฮิตาชินะครับ มีสองบอร์ดนะครับ อันนี้รู้สึกจะเก่ามาก เก็บมาจาก ไหนไม่รู้นะครับ บอก ทำให้ทีนะครับผมจะเอาไปเปลี่ยน กับ บอร์ดที่มันระเบิดนะครับ คนละเจ้านะครับผมอันนี้อีกเจ้าหนึ่ง นะครับ แต่ตัวนี้ ถอด ไอ ซี ไปแล้วนะครับถอด ไอ ซี ไปแล้วนะครับ ไอ ซี ก่อนที่ เรานะครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนเปลี่ยนบอร์ด นะครับเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนบอร์ดนะครับเปลี่ยน ไอ ซี พวกนี้นะครับหรือว่า ให้เช็คอุปกรณ์รอบๆนะครับ เอาเป็นแบบพื้นฐานไปเลยนะครับ คลิปนี้มาดู แนวทางแบบ ที่เช็คบอร์ดฮิตาชินะครับไปใช้กับบอร์ด อย่างอื่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ด ของ ตู้เย็นทุกรุ่นนะครับสามารถเช็คภาคจ่ายไฟเหมือนกันได้หมดทุกรุ่นนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้ ช่างทำมาแล้วนะครับผมเนี่ย ใส่ฟิวส์เห็นไหมครับ ใส่ฟิวส์ นะครับเห็นไหม ใส่ตะกั่วไม่ใช่ฟิวส์นี่เห็นไหมครับตะกั่วตรงนี้นะครับ ใส่ตะกั่วมานะครับ มันไม่ใช่ฟิวส์นะครับผม ไม่ใช่ฟิวส์ อย่าไปต่อ แบบ มั่วซั่วนะครับผมเดี๋ยวมันระเบิดเยอะกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันระเบิดเยอะกว่าเดิมนะครับถ้าใส่ก็ใส่ประมาณฟิวส์สักประมาณหนึ่งแอมป์ก่อนนะครับไม่งั้นก็ต่อ หลอดผ่านนะครับ ต่อหลอดผ่านเสียบปลั๊กเหมือนเดิมนะครับเสียบปลั๊กนะครับก็เสียบปลั๊กแล้วก็ทำชุดหลอดผ่านต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะมาสอนวิธีต่อหลอดผ่านว่าต่อแบบไหนนะครับต่อแบบไหนเดี๋ยวจะเขียนวงจรให้ดูนะครับไม่งั้นก็เอาหลอด อ่าถ้าไม่มีหลอดผ่านเราก็บัดกรีหลอด อ่า เดี๋ยว ดูนะครับบัดกรีผ่านหลอดอ่าสมมติอันนี้เป็นหลอดนะครับ หลอดนี้มันมันแค่ห้าวัตต์นะครับ เอาเป็นหลอด ห้าสิบ ไม่ใช่ห้าสิบร้อยวัตต์ก็ได้นะครับหรือหกสิบวัตต์ก็ได้นะครับ ต่อผ่าน ก็ต่อผ่านฟิวส์อย่างนี้ ต่อคอมเลยนะครับคอมแบบนี้นี่ไม่ต้องใส่ฟิวส์นะครับต่อคอมไปอย่างนี้เลยก็ได้ นะครับ ต่อคอมระหว่าง ฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับคนละเส้นนะครับต่อแบบนี้เลยนะครับ หลอดตัวนี้ สามารถเวลามันมัน ชุดอุปกรณ์อะไรของเราที่เรา เปลี่ยนเข้าไปอาจจะมีตัวเช็คแต่ตัวที่มันเสียอยู่แต่เราเช็คไม่ไม่ ไม่เรียบร้อยหรือไม่จบหรือว่าไม่มั่นใจเราต่อหลอดนี้ ถึงแม้ว่าจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจก็ช่างนะครับเราต้องต่อเทสแบบนี้นะครับ ขนาดช่างกบมั่นใจช่างกบยังต่อหลอดผ่านแบบนี้แต่ช่างกบไม่ได้ต่อแบบนี้ช่างกบแบบเสียบปลั๊กนะครับทำเป็นแท่น ขึ้นมาแล้วนะครับผมเรามาเช็คกัน เริ่ม จากดูฟิวตรงนี้ฟิวขาดนะครับก็คือฟิวขาด มันเป็นตะกั่วลูกค้าเอาตะกั่ว แถมตะกั่วให้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ ตรงนี้ฟิวขาดก็แสดงว่ามีจุด ช็อตในส่วนของ ภาคจ่ายไฟนะครับจุดช็อตในส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับ ตรงนี้เราจะมาวัดในส่วนของระบบ switching นะครับอย่างเช่น เราสามารถวัดจุดนี้ได้เลยนะครับเอาเป็น ไดโอดนะครับเป็นไดโอดนะครับของช่างกบจะปีดด้วยนะถ้าเป็นไดโอดวัดแบบไดโอดนะครับหรือจะใช้เป็นวัดแบบ มิเตอร์เข็มก็ได้นะครับมิเตอร์เข็มก็ได้นะครับแต่ช่างกบจะใช้เป็นมิเตอร์ตัวนี้นะครับ วัดฝั่งที่เป็น สัญลักษณ์ตัวหนอนแบบนี้ นะครับตัวหนอนแบบนี้เห็นไหมครับ อ่านี่ตัวหนอนนะครับตัวหนอนก็คือ เอ ซี บวกลบนี่ก็คือ ดี ซี นะครับ วัดเลยนะครับต้องไม่ขึ้น หรือจะใช้มิเตอร์เข็มแล้วช่างกบจะวัดแบบใช้มิเตอร์เข็มก็ได้นะ จะได้ บางคนนะครับอาจจะไม่มีมิเตอร์ดิจิตอลก็ใช้เข็ม ช่างกบถนัดได้ทุกมิเตอร์นะครับไม่ว่าเข็มหรือดิจิตอลแต่ถ้าวัดไฟช่างกบจะใช้มิเตอร์ดิจิตอล นะครับจะเห็นเป็นตัวเลขเลยนะครับใช้ทั้งสองตัวเลยเนาะ ตั้งไว้ที่ประมาณนี้ นะครับ ช่างกบจะใช้มิเตอร์ เข็มวัด zero โอห์มก่อนโอเค เข็มนะครับ มันจะต้องไม่ขึ้นนะครับ ฝั่ง เอ ซี สลับก็ไม่ขึ้นนะครับ เรามาวัดฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง ดี ซี กับ เอ ซี นะครับ มันรั่วถึงถึงกันไหม มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ แน่ นี่คือใช้ได้นะครับ แล้วฝั่งนี้เหมือนกัน จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง อ่า นี่ไงครับ สลับมาก็จะไม่ขึ้นนะครับ อ่า โอเค ถือว่าใช้ได้ แล้วมาวัดคร่อมอย่างนี้ วัดอีกด้าน คือวัดให้ชัวร์ที่สุดนะครับ อ่า นะครับ มันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนกัน แต่ถ้าฝั่ง เอ ซี เข้ามันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ สลับก็ไม่ขึ้น ถ้าขึ้นก็คือช็อต ฟิวส์ตัวนี้ก็ขาดได้เหมือนกันนะครับ อย่าง switching ตัวนี้เสีย ฟิวส์ตัวนี้ก็ขาดนะครับ มาดูในส่วนของไดโอดนะครับ ไดโอดที่เป็นฝั่ง switching นะครับ ช็อตไหม อ่า ไม่ช็อตนะครับ ถ้าช็อตมันจะขึ้นเต็ม speed สลับก็ไม่ช็อตตัวนี้ด้วย วัดทุกตัวนะครับ โอเค อันนี้คลิปนี้สำหรับเพื่อนช่างมือใหม่หรือว่าเพิ่งหัดซ่อมนะครับ เพิ่งหัดซ่อมแนวทางนะครับผม คนที่ช่างที่เป็นแล้วนะครับ ก็กดผ่านได้เลยนะครับนี่ขึ้นเหมือนกัน โอเคนะครับ ไม่มีปัญหา opto ไม่ต้องวัดนะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยช็อต หรือจะวัดก็ได้นะครับ นี่ครับ ต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งรับแสงนะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ เหมือนสัญลักษณ์เหมือนทรานซิสเตอร์จะไม่ขึ้น จะขึ้นนิดเดียวนะครับ โอเค ถ้าขึ้นสุดมันก็ช็อตอยู่แล้ว ทีนี้นะครับ นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ด้วย วัดไปหมดเลยนะครับ วัดตรงนี้ด้วย ปึ๊บ อ่า ช็อตไหม อ่า ไม่ช็อตนะครับ ถ้าช็อตก็ขึ้นสุดสเกลทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ถ้าเราสลับไดโอดจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ส่วนอย่างอื่นมีไหมอ่า ต่อไปนะครับที่สำคัญนะครับ เป็น ไอ ซี switching นะครับ ไอ ซี switching เราจะวัดยังไงนะครับ เราจะวัดยังไง ก็ง่ายๆนะครับ เรามาดูในส่วนของ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวนะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีขาที่มันรับไฟที่เป็นขาเด่นนะครับ ที่รับไฟจากนี่นี่ตรงนี้จะเป็นฝั่งบวกเห็นไหมไฟบวกมานี่มานี่มานี่ปืดมานี่มานี่มานี่มาเข้าขาหม้อแปลงฝั่งนี้แล้วก็ออกมาฝั่งนี้นะครับทำงานร่วมกับหม้อแปลงนะครับ ให้หม้อแปลงทำงานมีความถี่ออกมานะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือขาเด่นขาที่ห้านะครับ ส่วนขาซอสก็คือลบฝั่งนี้นี่ก็คือตรงไหน ขา source ก็คือขานี้สองขานี้นะครับสองขานี้ ขา feedback น่าจะเป็นขา อันนี้น่าจะเป็นขาไฟเลี้ยงไอ้ขา feedback นี่ไงนี่ไง ขาสี่ feedback นี่ครับ feedback กลับมาบอก บอกฝั่งนี้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่บอกขา feedback ก็คือจาก output นะครับ output สมมติว่า output มันปกติปุ๊บ ฝั่ง opto ฝั่ง ฝั่งไดโอดนี่ครับ นี่มันจะเป็นหลุมฝั่งนี้ สัญลักษณ์หลุมไดโอด อาโนดคาโทดนะครับ มันจะบอก ส่ง พลังงานเป็นแสงนะครับ ตรงนี้จะได้ประมาณหนึ่งโวลต์ถ้ามันทำงานนะครับ ขาหนึ่งขาสองนี่จะได้หนึ่งโวลต์นะครับถ้ามันทำส่งพลังงานทางแสงออกไปแล้วก็เป็นพลังงานไฟฟ้า ไปบอกที่ขาสี่อันนี้ขาสี่เป็นขา feedback เราไม่ต้องวัดก็ได้ เราวัดแค่ขา drain กับขาซอสเทียบกันนะครับมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง นะครับก็เหมือนเหมือนเราวัด MOSFET นะครับ เหมือนเราวัด MOSFET แต่แต่มันไม่ใช่ MOSFET นะครับ มันเป็น ไอ ซี นะครับ แต่ ภายในมันทำงานเหมือน MOSFET นะครับ เดี๋ยวเรามาวัด นะ น่าจะวัดตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหม ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ไม่ช็อตนะครับ วัดบวกลบเลยก็ได้นะครับวัดบวกลบเลยก็ได้ นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างก็คือ ตัว ไอ ซี ตัวนี้อาจจะไม่เสียนะครับอาจจะไม่เสีย ที่แน่ๆคิดว่าน่าจะไม่เสียนะครับ ไม่ช็อตไม่ช็อตนะครับไม่ช็อต จะเสียไม่เสีย จะช็อตแต่ถ้าพูดถึงว่าในเรื่อง ไอ ซี เนี่ยมันช็อตไหมมันไม่ช็อตนะครับมันไม่ช็อตระหว่างขา S กับขา drain นะครับนี่เห็นไหมครับไม่ช็อต วัดอย่างนี้ไม่ช็อตถ้ามันช็อตมันต้องขึ้นแบบนี้อยู่แล้วนะ ส่วนวัดขา feedback เราก็จับขั้ว ลบตรงนี้เลยนะครับขั้วลบเนี่ยตรงนี้ ขา feedback ตรงนี้อ่าเห็นไหมครับขึ้นประมาณนี้สลับ เห็นไหมครับขึ้นประมาณนี้ไม่ช็อตหรืออีกขาหนึ่งมันคือขาอะไร ตัวนี้ก็ไม่ช็อต นะครับไม่ช็อต อ่าต่อไป ทำไมไม่มีตัวช็อตหรือไม่มีตัว อ่า มันมีปัญหาแล้วทำไมฟิวมันขาดนะครับแล้วทำไมฟิวมันขาด มันอาจจะขาดเพราะว่าหนึ่ง ไฟกระชากนะครับไฟกระชากนะครับสอง แล้วทำไมคนเก่าช่างคนเก่าเขาเอาฟิวตัวนี้ใส่แล้วทำไมอ่าบอร์ดไม่ทำงานนะครับเห็น ช่าง เพื่อนช่างที่ส่งมาเขาบอก เป็นอาจจะไม่ใช่ช่างนะครับไม่ใช่ช่างที่แบบ ต้องเช็คตัวนี้เช็คอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะนะเขาเป็นช่าง ซ่อมตู้เย็นที่เป็นเกี่ยวกับน้ำยา electric นะครับพูดถึง electric กับอิเล็กทรอนิกส์คนละอย่างนะ เขาเลยมาลองต่อฟิวส์ดูนะครับแต่ว่าบอร์ดไม่ทำงานไม่ทำงานเพราะอะไรนะครับ มีตัวปัญหาอย่างหนึ่งนะครับหม้อแปลง หม้อแปลงสีชอบขาดนะครับขดลวดชอบขาด อ่ะมาดูกัน ขาดตรงไหนนะครับ ขดไหนฝั่งไหนมาดูกันเดี๋ยวใช้มิเตอร์ ตัว นี้แล้วกันนะครับมิเตอร์เข็ม เป็นมิเตอร์ดิจิตอลแล้วกัน นะครับ มาดูกัน นะครับ มันช็อตมันขาดตรงไหน อาจารย์กบจะวัดเป็นปีดให้ดู เจอบ่อยมากเลยนะของฮิตาชินะครับจำไว้เลยนะครับ คือมีสองอย่างมี ไอ ซี switching กับหม้อแปลงนะครับที่มันชอบเสียนะครับชอบหม้อแปลงก็ชอบขดลวดขาดขดลวดขาดทำยังไงนะครับช่างกบต้องรื้อพันใหม่ครับรื้อพันใหม่อ่ะมาดูกัน ขาดขดไหนขดนี้ครับขดไฟสามร้อยนะครับที่จาก อ่า C ไฟตรง C เนี่ยสามร้อยนี่ วนมาแล้วผ่าน jumper แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็เข้าขดนี้ออกขดนี้มาหาขา ที่มันเขียนว่าขา D เดนนั่นแหละครับนี่ ดูนะ เห็นไหมครับ ไม่ปี๊ดเลยดูขาอื่นขา feedback ไอ้ขา ไฟเลี้ยงไฟเลี้ยงไฟ feedback ไฟเลี้ยงนะครับขาไฟเลี้ยง เนี่ยขานี้เห็นไหมครับ เห็นไหมถึงกันส่วนขาออก ขา secondary นะครับเห็นไหม ขาไฟออกก็ปกติไม่ขาด ครับ ฝั่ง secondary ก็ ไม่ขาดนะครับฝั่ง primary ขาดนะครับฝั่ง primary แสดงว่า ขดที่ ไฟสามร้อยไปหา ไอ ซี มันขาดนะครับมันก็เลยไม่ทำงานนะครับผม ขดนี้น่าจะเป็นขดสิบห้าโวลต์นี่ครับขดนี้เป็นขดสิบห้าโวลต์ นะครับ มานี่เขียนบอกสิบห้าโวลต์ ขดสิบห้าโวลต์ก็ไม่ขาดนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ ที่มันเสียมันช็อตนะครับมีหม้อแปลงหม้อแปลงคือสำคัญที่สุดก็คือ จะทำยากนะครับช่างกบต้อง แกะออกมาก็มาพันใหม่ก่อนจะพันเราไปแช่ไอ้ตัวนี้ก่อนถึงจะแกะได้ แค่ทินเนอร์นะครับ ใส่ขวดทิ้งไว้เลย หนึ่งคืนแล้วก็มาแกะ แกะง่ายที่สุดแล้วก็พันรอบเดิมนะครับ เอารอบเดิมออกนะครับ แล้วก็ เอาลวดเทียบลวดใหม่ แล้วก็ความยาวเท่าเดิมแล้วก็พันเข้าไปนะครับ ใช้ความสามารถนะครับ ถ้ามีหม้อแปลงตัวใหม่ก็ เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ช่างกบเช็คแล้วนะครับ หม้อแปลงขาดเหมือนกัน ขาดสองขดเลย ขดสิบห้ากับขดอ่า primary primary นะครับขดนี้ขาดทั้งสองขดนะครับ ช่างกบเช็ค เห็นไหมครับ ขาดเลย ฝั่งนี้ก็ขาดแต่ฝั่ง secondary ไม่ขาดนะครับเห็นไหม โอเค ก็คงต้องจบคลิปนะครับ แนวทางเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ครับ ให้ช่างกบด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสำหรับ คลิปนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ มือเก่าแล้วก็ผ่านผ่านเลื่อนได้นะครับผม สวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ